สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมวูฟแฮมป์ตัน เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมเอเวอร์ตัน ในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันนะคะลงแข่ง เก้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ เก็บได้ สิบสาม แต้ม ช่วงหลังนะคะเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ นัดที่ผ่านมานะคะออกไปเยือนทีมลีดยูไนเต็ดค่ะทำได้แค่เสมอแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ในขณะนี้ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ชนะ สาม เสมอไป สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนเอเวอร์ตันนะคะ ฟอร์มโดยรวมยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ลงแข่ง เก้า นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะ นัดที่ผ่านมานะคะ เปิดบ้านแพ้ให้กับทีมวัตฟอร์ดค่ะ ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ห้า ทำให้หล่นมาอยู่อันดับที่ แปด ในขณะนี้ค่ะ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะคะ เป็นทีมเอเวอร์ตันค่ะที่ทำได้ดีกว่า โดยเอาชนะไปได้ สาม ครั้งและแพ้ให้กับทีมวูฟแฮมป์ตัน สอง ครั้งค่ะ นัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นทีมเอเวอร์ตันนะคะที่เปิดบ้านเอาชนะทีมวูฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ มาต่อที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะคะ เริ่มจากเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันค่ะ มาด้วยระบบการเล่น สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูนะคะก็เป็นโจเซ่ซา กองหลัง สาม คนนะคะเป็นโรแมนซาอิส คอนเนอร์โคดี้ และแมสคิวแมนค่ะ กองกลาง สี่ คนนะคะเป็นเฟอร์นันโดมาซาน เจามูตินโย รูเบนเนเวส และเนลสันเซเมโด สามประสานแดนหน้านะคะเป็นฮวงฮีซาน ราอุลจิมิเนส และฟรานซิสโกตรินกาวค่ะ มาดูทางด้านทีมเยือนเอเวอร์ตันกันบ้างนะคะ มาด้วยระบบการเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ผู้รักษาประตูนะคะก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะคะเป็นไมเคิลคินค่ะ ยืนคู่กับเยรี่มินา ส่วนแบ็กซ้ายนะคะเป็นลูคัสดีน แบ็กขวาเป็นเมสันฮอนเกต กองกลาง สี่ คนนะคะเป็นแอนโทนีกอร์ดอน อัลลาน ทอมเดวี และแอนดรอสทาวเซนค่ะ หน้าต่ำนะคะเป็นเดมารายเกร ส่วนหน้าเป้านะคะเป็นริชาร์ลิสันค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อปอปอค่ะ ดูจากราคาแล้วนะคะ เกมนี้น่าจะสูสีกันพอสมควร เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันนะคะ ได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้าน และฟอร์มกำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ น่าจะเน้นในเกมนี้เพื่อเก็บแต้มให้ได้ค่ะ ส่วนทีมเอเวอร์ตันนะคะ น่าจะมาเน้นตั้งรับและรอสวนกลับ คาดว่าเกมนี้นะคะ น่าจะออกมาเสมอแบ่งแต้มกันไป หรือเป็นทีมเอเวอร์ตันนะคะ ที่อาจจะพลิกเอาชนะไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก สาม คู่จาก สี่ คู่ด้านบน ทายถูกทั้ง สาม คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ ไลน์ แอท เฮงแปดแปด ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที สามร้อย บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ